เศษค่ะที่จะมาคุยเรื่องยุโรปกับเรา นั่นก็คืออาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลค่ะอาจารย์ปิยบุตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีโอปป้าครับ
ค่ะ เป็นโอปป้า
ยังเขินอยู่เลยครับ
<laughs> น้องจียองเมื่อกี้นี้แพ้หลุดลุ่ยเลยนะฮะพอ
ค่ะหลบไปเลยค่ะเก็บเก็บ
ปิยบุตรโอปป้ามาเนี่ย
อืม
ก็คงต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบนะคะว่านับแต่นี้ต่อไปอาจารย์ปิยบุตรค่ะจะมาเพิ่ม section ยุโรปให้กับ Divas Cafe ให้กาแฟของเรารสชาติอินเตอร์มากขึ้น
เป็นดีว่าปิยบุตรใช่ไหมครับ
จะมาพบกับเรา วันจันทร์เว้นวันจันทร์นะคะนั่นก็คือเดือนละ2ครั้งเราจะได้ไปเที่ยวยุโรปกับอาจารย์ปิยบุตรวันนี้อาจารย์ปิยบุตรจะพาเราไปถึงไอซ์แลนด์
อืม
ครับ
อืม
ค่ะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ค่ะ
ไอซ์แลนด์นี่พอดีน่าสนใจมากในช่วงนี้นะฮะเหตุการณ์เพิ่งผ่านเมื่อวันเสาร์เองถ้าเท้าความย้อนกลับไปนิดหนึ่งคือไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับเป็นประเทศที่เกาะเล็กๆนะฮะอยู่ทางตอนบน
ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนคือเป็นเมืองขึ้นของเดนมาร์กนะครับแล้วก็ได้เอกราชเมื่อปี
ค่ะ
1944 นะครับช่วงหลังสงครามโลกไม่นานนี้เองไอซ์แลนด์นี่มีประชากรน้อยมากนะครับ320,000 คน
อ
ครับ
นะครับ
ืม
อืม
ทุกวันนี้เขาก็ก่อนหน้านั้นนี่เขาก็อยู่กันอย่างสุขสบายนะฮะเพราะว่าสำรวจกี่ทีเนี่ยคุณภาพชีวิตก็ขึ้นอันดับหนึ่ง
น้อยกว่ากรุงเทพ ครับ
นะครับ ความสุขเนี่ยก็ขึ้นอันดับหนึ่งตลอดนะฮะสวัสดิการทุกอย่างดีหมดมันเริ่มมามีปัญหาเมื่อปี 2008 นะถ้าทุกคนจำกันได้ก็คือช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเกี่ยวกับสถาบันการเงินต่างๆไอซ์แลนด์นี่เกิดปัญหาเพราะว่าธนาคารของไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
อยู่ด้วยวิธีการ ปล่อยกู้และปล่อยกู้
อืม
ค่ะ
ง่ายและวิธีการคือคนประเทศเขา300,000 กว่าคนปล่อยไปก็คงไม่กำไร
อืม อืม
ทีนี้ก็เลยทำ
เหมือนธนาคารรัฐใช่ไหม
ออนไลน์ ทำออนไลน์และปรากฏว่าคนอังกฤษคนเนเธอร์แลนด์เนี่ย
ค่ะ
อืม
ไป ฝากไว้เยอะมากเพราะอัตราดอกเบี้ยมันสูง
อืม อืม
อืม
นะทีนี้ฟองสบู่มันแตกนะครับธนาคารทั้ง3แห่งของไอซ์แลนด์เนี่ยรัฐบาลไอซ์แลนด์ก็จัดการ nationalization โอนกิจการให้มาเป็นของรัฐทั้งหมด
ครับ
ปัญหาก็คือว่าเอ๊ะแล้ว หนี้สินนะครับคือคนที่ไปฝากเงินเนี่ยเขาจะได้เงินคืนไหมพร้อมดอกเบี้ย
อืม
ค่ะ
เนี่ยนะครับไอซ์แลนด์ก็ไม่มีปัญญาจ่ายนะครับ
อืม
รัฐบาลอังกฤษกับรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ก็บอกว่าเอางี้ผมประกันเงินฝากให้กับคนของผมทั้งหมดก่อนและเดี๋ยวผมค่อยไปทวงเงินกับรัฐบาลคุณ
อืม
ค่ะ
ทีหลัง
ค่ะ
นะฮะทีนี้ไอซ์แลนด์ก็โอเคตกลงนะครับแต่พอออกกฎหมายมาเพื่อที่จะบอกว่าจะเอาภาษีของคนไอซ์แลนด์ไปชดเชยให้กับธนาคารพวกเนี้ยปรากฏว่าครั้งที่1นะครับ
อืม
ร่างกฎหมายมาเสร็จประธานาธิบดีไม่ยอมลงนามประกาศใช้
อืม
อืม
เอาไปออกประชามติผลก็คือไม่ผ่าน
อืม
ค่ะ
เพราะว่าคนไอซ์แลนด์มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเอาเงินของพวกเราไปให้คนอังกฤษคนเนเธอร์แลนด์นะฮะ อังกฤษกับเนเธอร์แลนด์ก็เริ่ม ขู่ขึ้นมาบอกเฮ้ยไม่งั้นเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามทวงให้ถึงที่สุดนะครับแล้วไอซ์แลนด์อยากจะเข้า EU นะฮะก็เลยเริ่มกังวลใจว่าจะทำไง มาครั้งที่2กฎหมายนี่ก็ไปออกเสียงประชามติอีกก็ไม่ผ่านอีกครั้งที่3ก็ยังไม่ผ่านจนวันนี้ยังไม่ได้ผ่านนะฮะ
มันไม่น่าผ่านอยู่แล้ว
<laughs> คือใช่ไหมฮะเหมือนเอาเงินของเราเองไปให้คนอังกฤษคนเนเธอร์แลนด์ก็ยังกังวลกันอยู่เรื่องนี้นะทีนี้ถ้าวิกฤตไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับถ้าเดี๋ยวจะลองดูคลิปนะครับ พอวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคนก็เริ่มประท้วงนะครับคนเริ่มประท้วงกันเนี่ยนะครับเมื่อปลายปี 2008 นะครับซึ่งมันเป็นช่วงปีใหม่เดือนช่วงสิ้นปีต่อปีใหม่และอากาศช่วงนั้นหนาวมากนะครับไอซ์แลนด์อยู่ทางสแกนดิเนเวียเนี่ยหนาวมากคนก็ยังออกไปประท้วงกันนะฮะลองดูคลิปประกอบเนี่ยนะครับคือ เขาเรียกการประท้วงครั้งนั้นเนี่ยเขาเรียกเล่นๆกันว่าการปฏิวัติของ ผมเรียกว่าเป็นหม้อชามรามไห
อืมผมเมื่อกี้ฟังแล้วบอกคืออะไร
คือเอาอุปกร ณ์ในห้องครัวเนี่ยนะฮะเอาออกมา
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็มาเคาะให้มันมีเสียง
อ๋อ
เคาะให้มันมีเสียงเนี่ยฮะชุมนุมมาอยู่หน้ารัฐสภา
ไม่ได้ไล่สุริยคราสจันทรุจันทคราสอะไรอย่างงี้
นะฮะเอามาเคาะให้มันมีเสียงเพื่อเนี่ยฮะเราจะเห็นเนี่ยฮะเสียงเนี่ยคือเสียงของการเคาะถ้วยชามเคาะหม้อเคาะกระทะ นะฮะคล้ายๆบอกว่าเนี่ยพวกเนี้ยมาจากอยู่ เงินไม่พอใช้จ่ายซื้อข้าวของกินนะครับเงินไม่พอจ่ายค่าเช่าบ้านนะเศรษฐกิจมันกระทบไปหมดนี่ก็ชุมนุมอยู่หน้ารัฐสภา
คือการเอาเครื่องครัวมาประท้วงนี้บอกให้เห็นถึงว่าไม่การกิน
ภายใน
ฮะคือเรื่องปากท้องนะฮะเรื่องปาก
นะ เรื่องปากท้องค่ะ
มี creativity นะฮะ
ท้องนะครับ นะ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับประมาณเกือบเดือนนะครับปลายเดือนมกราของปี 2009 นะครับ นายกรัฐมนตรีฝ่ายขวาคนนี้ก็ตัดสินใจประกาศลาออกแล้วก็เปลี่ยนขั้วการเมืองเอาฝ่ายซ้ายขึ้นมาเป็นนายกนะครับทีนี้ไอซ์แลนด์ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับจากวิกฤตเศรษฐกิจเริ่มการปฏิรูปการเมืองเริ่มการปฏิรูปเศรษฐกิจทั้งหมดนะครับเพราะไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะคือปัญหาคอร์รัปชันมันก็มี
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมกันของคะแนนเสียงในการเลือกตั้งเนี่ยมันก็มีแต่คนไอซ์แลนด์เขาจะเฉยๆเพราะมีความรู้สึกว่าไอ้300,000 กว่าคนพวกเราอยู่กันสบาย
ครับ อืม
ค่ะ
ทำไมเราต้องซีเรียสเรื่องอื่น
อืม
จนมันมาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจคนก็เริ่มฉุกคิดว่าแสดงว่าของเราเนี่ยมันมีปัญหาจริงไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับความเจริญทางเศรษฐกิจอยู่ได้ด้วย 2 เรื่องที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงด้านหนึ่งคือ เศรษฐกิจมันโตด้วยทรัพยากรของตัวเองคือเขาจะมีแร่อลูมิเนียม
อืม ครับ
นะครับซึ่งขายติดอันดับโลกเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือทรัพยากรทางทะเลพวก
ค่ะ
อืม
ปลาต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
พวกหวาน
แล้วก็มีพวกอะไรนะน้ำร้อนจากบ่อขึ้นมาเนี่ยนะครับแต่ไอซ์แลนด์อีกด้านหนึ่งที่ทำรายได้เยอะคือธุรกิจเก็งกำไรธนาคารซึ่งอันเนี้ยนะฮะมันฟองสบู่มันแตกแล้ว
อืมบ่อน้ำร้อน อืม
ค่ะ
ก็ทำให้เสียหายไปหมดนะฮะทีนี้พอเปลี่ยนเป็นรัฐบาลฝ่ายซ้ายขึ้นมาปั๊บนะประชาชนก็กดดันต่อเนื่องรัฐบาลชุดนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเอาละเราจะ ทำรัฐธรรมนูญใหม่คือพอพูดถึงปัญหาบ้านเมืองปุ๊บทุกคนก็จะต้องคิดถึงว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญนะ
อืม
ค่ะ
ประเทศไม่ใช่เป็นแต่เฉพาะประเทศเรา
เป็นประเทศไทย
นะเป็นกันหมดก็ตัดสินใจจะทำรัฐธรรมนูญใหม่เพราะว่ารัฐธรรมนูญไอซ์แลนด์ทุกวันนี้ที่ใช้อยู่เนี่ย ไม่ได้เกิดมาจากคนไอซ์แลนด์นะครับคือพระมหากษัตริย์ของเดนมาร์ก
อืม
เป็นคนพระราชทานให้ตอนประกาศเอกราชเขาก็บอกให้มันไม่มีความเป็นตัวเราเองเลย
อืม
ค่ะ
ทำไมเราไม่ทำรัฐธรรมนูญของพวกเราเองขึ้นมานะครับก็ถือโอกาสนี้นะครับเริ่มทำกระบวนการทำรัฐธรรมนูญของไอซ์แลนด์นี่น่าสนใจมากนะครับ อาจจะลองมาคิดในอนาคตว่าของเราคิดจะทำแบบนี้ไหมนะครับ
ค่ะ
เขาเริ่มจากการตั้งคณะกรรมาธิการชุดหนึ่งขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะเขาเรียกกันเล่นๆว่าคณะกรรมาธิการ 25 คนคนธรรมดา
อืม
เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปคือ ไม่มีการตั้งคุณสมบัติอย่างเวลาเราตั้งสสรตั้งยกร่างรัฐธรรมนูญเราจะต้องนักกฎหมายนักการเมืองเป็น
อืม ครับเออ ใช่ใช่
ค่ะ
อะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดใช่ไหมของเขาไม่มีคุณสมบัติ
อืม
ทุกคนมาสมัครได้หมด
ไม่กำหนดการศึกษาใด
ไม่มีอะไรเลยฮะก็มาสมัครกันหมดแล้วก็เลือกกัน
อืม ค่ะ
ครับ
ได้มา25 คนปรากฏว่า25 คนนี้นะฮะ โอ้โหมีตั้งแต่ผู้นำแรงงานดีเจนะครับนักร้องนะครับศิลปินนัก
โอ้ อืม
อืมค่ะ
ข่าว นะครับนะฮะแล้วเห็นภาพดูจะมีคนพิการอยู่คนหนึ่งด้วยนะแถวหน้าสุด
อืม
อืมค่ะ
นะฮะ นี่คือรวม25คนมานะครับ
นี่สสรคนธรรมดา
โอ้โฮ
นะฮะ25 คนนะฮะแล้วพอเริ่ม
ค่ะ
สัดส่วนชายหญิง
กระบวนการ นะฮะ
ค่อนข้างเท่าเทียมด้วยนะ
จะมีผู้ชายมากกว่าประมาณ 60-40 ผู้ชายเยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ นะฮะแล้วก็ตอนเริ่มกระบวนการเนี่ยเขาใช้วิธีการเครือข่ายทางสังคมออนไลน์อย่างเต็มที่เลยนะฮะเปิด Facebook นะฮะเปิดเพจใน Facebook เปิด Twitter แล้วก็มี YouTube ด้วย
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าคนไอซ์แลนด์ทุกคนเนี่ยนะครับเสนอมาได้เลยใครมีปัญญายกร่างมารายมาตรายกร่างมาเลย
โอ้
หรือใครไม่มีก็เสนอเป็นไอเดียเข้า
อืม
ค่ะ
มานะฮะแล้วก็ส่งเข้ามานะครับปรากฏโอ้โหมีเขาบอกว่ามีเข้ามาตั้งแต่ 5-6 พันความคิดเห็น
อืม
มันดูเหมือนน้อยนะฮะแต่
แต่ว่า3ประชากร
300,000
อ
300,000 คนมี
กว่าคน
า
5-6 พันนี่ก็เยอะมาก
5,000 6,000 นี่เยอะมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สื่อทางตรงเลย
อืม
นะครับ จนทำเสร็จนะฮะก็ ทำเสร็จเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับกระบวนการต่อไปคือว่าจะเอาไปออกเสียง
ครับ
ประชามตินะครับแต่ทีนี้การออกเสียงประชามติของไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นการผูกมัด
อืม
นะฮะคือเขาออกเสียงประชามติเพื่อปรึกษาหารือว่าตกลงคนไอซ์แลนด์เนี่ยจะว่าอย่างไรนะ
อืม ค่ะ
ลองมาดูเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับเนื้อหาที่น่าสนใจในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ มีตั้งแต่เนี่ยนะครับ บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับ เปิดโอกาสให้ประชาชนนะครับ เข้าชื่อเพื่อเสนอให้ขอให้รัฐบาลจัดให้มีการออกเสียงประชามติในเรื่องใดๆก็ได้
อืม
นะฮะโดยใช้เสียงน้อยมากคือ
ทุกเรื่อง
10% เท่านั้นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อืมค่ะ
10% ของ 300,000 กว่าคนนี่มีคนเลือกตั้งได้ประมาณ150,000 160,000ประมาณนี้นะ
อืม
ก็ 10% แค่หมื่นกว่าคน นะไปขอให้ออกเสียงประชามตินะครับแล้วก็ ออกเสียงประชามติเนี่ยในเรื่องนี้ก็ได้นะครับคือแยกรัฐออกจากศาสนาคือไอซ์แลนด์เนี่ยศาสนายังแข็งยังเข้มแข็งอยู่นะครับเขาบอกว่าออกเสียงประชามติเพื่อแยกรัฐออกจากศาสนาก็ได้นะครับหรืออีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับไอซ์แลนด์เนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติดีมากในทางทะเลต่างๆแต่ปรากฏว่ามันเป็นของเอกชนไปหมดพวก
ค่ะ
อืม
นายทุนต่างๆก็เข้าไปใช้ตักตวงเก็งกำไรต่างๆเขาก็บอกว่าจะเขียนในรัฐธรรมนูญว่าให้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เป็นของชาติให้หมด
อืม
โอ้
แล้วเดี๋ยวจะให้เอกชนทำนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อืมขายสัม
ให้ทุกอย่างกลับคืนมาของชาติก่อนแล้วค่อยไปสัมปทานใบอนุญาตอะไรก็ว่าไปนะฮะเนี่ยนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือจะกำหนดวาระประธานาธิบดีนะครับว่าคุณเป็นได้แค่3สมัยติดกันนะวาระละ4ปีก็ไม่เกิน12ปี
อืม
แล้วบรรดานายกหรือรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเป็นได้เป็นไปแต่เป็นติดต่อกันห้ามเกิน10ปี
อืม
อืม
นะ
ค่ะ
คือพยายามต้องการให้เกิดการหมุนเวียนเพราะว่าประสบการณ์ของไอซ์แลนด์คือตั้งแต่
อืม
1944 จนปัจจุบันเนี่ยนะครับฝ่ายขวาเป็นมาตลอดเพิ่งเปลี่ยนเป็นฝ่ายซ้ายเมื่อปี 2009 นี่เองตอนที่วิกฤตเศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายเรื่องนะที่น่าสนใจเช่น
อืม
อันนี้น่าสนใจนะครับเรื่องการห้ามเซ็นเซอร์
อืม
ของเราไม่เคยเขียนในเรื่องนี้แล้วมันนูแค่บอกว่าเสรีภาพสื่อใช่ไหมนี่เขาเขียนเลยว่าการเซ็นเซอร์ทำไม่ได้
ค่ะ
ครับ
อืม
เว้นแต่ทำไปเพื่อ การสาธารณสุข
อืม
ค่ะ
เพื่อเด็กเยาวชน
อืม
เพื่อความมั่นคงและรักษาเกียรติยศชื่อเสียงของบุคคลอื่นแต่ทั้ง4ข้อยกเว้นเนี่ยครับต้องทำไปแบบเซ็นเซอร์นะถ้าจะเซ็นเซอร์ใน4กรณีนี้เซ็นเซอร์เท่าที่จำเป็นในสังคมประชาธิปไตยจะยอมรับได้
อืมอืม
แต่
นะฮะ
โอ้โฮ
เซ็นเซอร์เพื่อการสาธารณสุขนี่คือเป็นยังไง
เช่นเรื่องไหนอาจจะอันตรายต่อสุขภาพร่างกาย
อืม
นะฮะใช่ไหมฮะเนี่ยฮะสี่ประเด็นเนี้ยจะเซ็นเซอร์ได้แต่ต้องทำเท่าที่จำเป็นต่อสังคมประชาธิปไตยพอเห็นนี้ปุ๊บ
อืม เรื่องอาจจะเป็นเรื่องการถ่ายทอดภาพผู้ป่วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
นะฮะ
เรื่องการเซ็นเซอร์อืม
แล้วพอเปลี่ยนเป็นรัฐบาลฝ่ายซ้ายชุดนี้
ค่ะ
คือคล้ายๆว่าเขาถือโอกาสว่ามันมีวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
มีเรื่องอะไรที่อยากจะทำตอนนี้รีบทำเลยเพราะเสียงประชาชนมันสนับสนุนเยอะ
อืม
นะ อันนึงที่สำคัญและทำสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วจะเป็นตัวแบบให้กับในประเทศอื่นๆในยุโรปต่อไปคือเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับสื่อสารมวลชน
ค่ะ
<coughs> กฎหมายฉบับนี้ก้าวหน้ามากเลยนะครับคือที่ก้าวหน้าที่สุดคือเขาบอกว่าต่อไปเนี้ย ใครก็ตามที่โดนคดีหมิ่นประมาท
อืม
จากประเทศไหนก็ตาม
อืม
แล้วบังเอิญหลุดเล็ดลอดหลุดออกมาอยู่ที่ไอซ์แลนด์ได้ไอซ์แลนด์จะไม่ส่งผู้ร้ายข้ามแดนไป
โอ้โฮเรื่องใหญ่มาก
เอ้า เรา
นะฮะ
อาจารย์ปิยบุตรคะพวกเราก็รู้แล้วล่ะ
ชี้เป้าไว้เลยครับ พยายาม
อาจารย์มาชี้เป้าอะไรหรือเปล่า
หลบไปไอซ์แลนด์ให้ได้นะครับ นะฮะเขาบอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นเหมือนกับเหมือนหลบพวกการหลบเลี่ยงภาษีอะแต่เขาบอกเขาไม่ใช่นี่คือคนที่โดนคดีหมิ่นประมาททั้งหลายเนี่ย
อืม
ให้ท่านหนีมาได้ไอซ์แลนด์ได้ไอซ์แลนด์จะไม่ส่งกลับไปประเทศที่คุณ
อืม
คือ
โดนคดี
ฝ่ายซ้ายของไอซ์แลนด์นี่เก็บกดมาตั้งแต่ปี 1944 นะ
นะ
จนมาถึงวันนี้นี่คือจะเอาทุกอย่าง
ครับแล้วกฎหมายฉบับนี้จะเป็นคุณต่อพวกวิกิลีก
ค่ะ
อือฮึ
อา
นะ
จูเลียน
ใช
เออใช
อัสซาจนะ
จะเป็น่
่
มีที่ลี้ภัยแล้ว
คุณต่อพวกวิกิลีกนะครับพวกบรรดาข่าวลีกทั้งหลาย
อืม
แล้วกฎหมายฉบับนี้ก็ยังประกาศด้วยนะครับว่า
คุณยิ้มมีเลสไนเนี่ยคุณคุยเรื่องนี้
แล้วหันไปทางนั้นตลอดคุณสังเกตไหมคะ
เขามีประกาศด้วยนะครับว่าแต่ละปีไอซ์แลนด์จะให้รางวัล แบบสื่อสารมวลชนดีเด่นตามกฎหมายฉบับเนี้ยนะ
อืม ในภายในประเทศ
ค่ะ
ฮะคือเขาตั้งใจว่าวันข้างหน้าจะ
หรือว่า
ทั่วโลก
เป็นคล้ายๆเหมือนโนเบล
ทั่วโลกเลยใช่ไหมอืม
วันข้างหน้าจะคล้ายๆเป็นโนเบลทางสื่อ
อืม
เก๋เนาะ
เนาะ
นะแต่ไม่รู้จะทำสำเร็จป่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ไอเดียเนี่ยผมว่าอันนี้น่าสนใจนะเรื่องกฎหมายสื่ออีกอันหนึ่งที่น่าสนใจของไอซ์แลนด์คือพอเปลี่ยนเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนนี้นะชื่อแกอ่านยากนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองขึ้นภาพให้ดู
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อนางโยอานาเนี่ยนะครับซีเกอร์ดอตตี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
เป็นผู้หญิงนะครับเป็น ครั้งแรกเลยนะครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงและประกาศตัวว่าเป็นเลสเบี้ยน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
และประกาศทั่วโลกนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเลสเบี้ยนคนแรกของโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็รัฐบาลก็ผลักดันจนเกิดกฎหมายอนุญาตให้คนเพศเดียวกันสมรสกันได้
ค่ะ
แล้วนายกรัฐมนตรีคนนี้ก็ไปจดทะเบียนสมรสเป็นคนแรก นะฮะกับคู่ของตัวเองที่คบกันมา 20-30 ปีเนี่ยไปจดทะเบียนด้วยกันเป็นคนแรก
อืม
ฝ่ายซ้ายนี้มันดีจริงๆอาจารย์ปิยบุตรแต่ว่าเวลาช่วงนี้เราหมดแล้วนะคะเดี๋ยวมาคุยกันต่อกับอาจารย์ปิยบุตรในช่วงต่อไปค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
นะ ครับ ครับ
อยู่ในประเทศไอซ์แลนด์นะคะ เป็นประเทศที่น่าสนใจเหลือเกิน
ไม่ใช่เกาหลีนะครับ
ไม่ใช่เกาหลีเหรอคะ
ไม่ใช่เกาหลีนะครับไอ
เป็นเกาหลีพูดเรื่องไอซ์แลนด์เราสงสารโอ้ปิยบุตรของแขกอย่าแซวมาก
ปิยบุตรโอป้าเนี่ยครับ
กลับมาที่นายกรัฐมนตรีผู้หญิงของไอซ์แลนด์
ครับ
ซึ่งอันเนี้ย
ครับ
นายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนนี้อาจารย์ปิยบุตรทำให้แขกรู้จักประเทศไอซ์แลนด์แล้วก็สนใจว่าประเทศนี้เป็นอะไรมายังไง
อืม อืม
เพราะว่าอยู่ๆเธอก็ประกาศตัวเป็นเลสเบี้ยนอย่างที่อาจารย์ปิยบุตรบอก
อืม
แล้วก็ ให้กฎหมายสำหรับคนเพศเดียวกันได้แต่งงาน แล้วตัวเธอเองนะคะก็มาพร้อมกับ
ครับ
partner คู่ชีวิตที่เป็นผู้หญิง
ครับใช่
แล้วมีหลานด้วยเคยแต่งงานกับผู้ชายมีลูกมีหลานเรียบร้อย
ครับมีหลาน ครับใช่
ค่ะ
แล้วนี่เป็น
พามา
partner คนล่าสุดเป็นผู้หญิงค่ะ
ครับ ในยุโรปนี่มีอีกประเทศหนึ่งนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีแต่อันนี้ประกาศชัดว่าเป็น homo เป็นเกย์คือของเบลเยียม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ว่าทางเลสเบี้ยนเนี่ยยังไม่เคยมีเนี่ยฮะคนนี้คนแรกที่ประกาศ
อืม
เก๋เนา
โอ
นะ
ะค่ะ
้
ก็เท่ากับว่าในยุโรปตอนนี้ มีนายกคนหนึ่งเป็นเกย์คือที่เบลเยียมนะครับแล้วก็คนนี้เป็นเลสเบี้ยนนะครับที่ไอซ์แลนด์
ค่ะ แล้วในทางการทูตเขาโอเคแล้วใช่ไหมคะแบบ
สมมติออกงานคู่สมรสอย่างเงี้ย
ออกงานเชิงโปรโตคอลคู่สมรสเพศเดียวกัน
ผมนึกเข้าใจว่าน่าจะไปคนเดียวนะครับ
ค่ะ
คล้ายๆกันกับของประธานาธิบดีฝรั่งเศสตอนนี้ก็ยังกังวลใจอยู่ว่างานไหนจะพาไปงานไหนไม่พาไปเพราะไม่ได้จดทะเบียนกัน
อื
อ๋
ค่ะ
ม
นะ
อ
อืม
แต่ว่าของเบลเยียมนี่มีกฎหมายให้แต่งงานกันหรือยังคะมีแล้ว
มีแหละครับเบลเยียมเนเธอร์แลนด์พวกนี้มีหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ประธานาธิบดีก็สามารถพาคู่สมรสที่เป็นผู้ชายออกงานพิธีการทางการทูตได้
ไอซ์แลนด์สเปนพวกนี้มีหมดแล้ว แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่พาไปเขาเนี่ยมันยังผ่านแดนเนี่ยไม่พ้นยังผ่านแดนนี้ไม่
ยิ่ง
แดน
พ้น
ประเทศที่เป็นเรื่องศาสนาเนอะ
แดนของจิตใจค่ะ
อืม
ศาสนาด้วยแหละ
เป็นแดนของจิตใจ
ใช่โดยเฉพาะเกิดไปเยือนประเทศที่เป็น
ใน อาหรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างเงี้ยนะฮะก็จะ คือเคารพทางเจ้าภาพนิดนึงเขาก็จะไม่พาไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าค่ะอ่ะกลับมาไอซ์แลนด์ต่อค่ะ
นะฮะ กลับมาดูไอซ์แลนด์นิดนึงนะครับเมื่อวันเสาร์นี่เองครับเพิ่งลงประชามติไปสดๆร้อนๆ6ประเด็นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่า ชนะขาดทุกประเด็นเลยนะครับมีประเด็นเดียวที่เสียงปริ่มๆคือเรื่องศาสนา
อืม อืม
อ่าที่ประชามติกัน
นะฮะอันนี้ยัง 60-40 นะฮะ
นะคะ
ไอ้เรื่องทรัพยากรธรรมชาติให้กลับมาเป็นของรัฐเนี่ยนะครับ 80-20 เลยนะ
อืม
โอ้โฮ
อืม
ทีนี้คนทีนี้ฝ่ายขวาก็เริ่มกังวลใจแล้วเพราะว่าธุรกิจมหาศาลเนี่ยไปลงทุนไว้อยู่ในนั้นถ้าเกิด
อืม
ค่ะ
คุณ nationalize กลับมาเนี่ยจะทำยังไงนะนักลงทุนจะหายไปไหนหมดนะครับ
อืม อืม
ไอซ์แลนด์พยายามจะพิสูจน์ตัวเองว่าโมเดลของเขาเนี่ย300,000 กว่าคนเนี่ยนะครับแล้วลองทดลองทำนะเขาเรียกรัฐธรรมนูญของเขาเล่นๆว่ารัฐธรรมนูญยุค 2.0 คือหมายความว่าเกิดจากอินเทอร์เน็ตเกิดจากโซเชียล
อืม อืม
อืม
เน็ตเวิร์กนะฮะรัฐธรรมนูญ
อืม
2.0 นะครับ เขาพยายามจะพิสูจน์ว่า ประเทศยุโรปหลายๆประเทศที่เริ่มประสบปัญหาวิกฤตเนี่ยลองใช้แบบเขาดูไหมการสื่อสารทางตรงนะพยายามให้คนมาแสดงความเห็นกันเยอะๆนะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฮะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนโดยสันติได้นะครับแต่อีกบางประเทศเขาจะบอกโอ้ประเทศคุณเล็กเนี่ย
อืม
300,000 กว่า
อืม
ใช่
คนคุณอยากทำอะไรก็แป๊บเดียวเสร็จ
ค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นปัญหานะครับ ไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับเป็นประเทศนะฮะอาจจะจำสับสนกันกับไอร์แลนด์ครับไอร์แลนด์นี่คืออยู่กับอังกฤษไอซ์
อืม
ค่ะ
แลนด์นี่จะขึ้นไปทางสวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กแถบสแกนดิเนเวียแล้วไอซ์แลนด์ก็จะเป็นเกาะที่โดดออกไปอยู่เกาะเดียวนะครับเมืองหลวงชื่อเมืองเรคยาวิกนะครับ
กลุ่มสแกนดิเนเวีย
ค่ะ
ก็น่าไปนะครับเมืองนี้นะครับ
ก็จะหนาวหน่อยใช่ไหมก็จะติด
มีช่วงหนึ่ง ผมคิดว่าช่วงนี้ก็ยังน่าไปได้อยู่คือไอซ์แลนด์หลังจากเจอวิกฤตเศรษฐกิจก็ลดค่าเงิน
อืม
ค่ะ
ปรากฏรายได้ค่า
อืม
อืม
ท่องเที่ยวเข้ามาเต็มเลย
อ๋อ
อืมค่ะ
นะตอนนี้ก็ยังน่าจะลดค่าเงินอยู่ยังใช้เงินโครนอยู่นะครับ
อืม
กำลังจะขอสมัครเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปนะ
EU
ค่ะ
แต่มันจะต้องหนาวมากใช่ไหม
ฮะก่อน
ใช่ไหม
ครับ
คะ
ฮะก็ดูแล้วแบบ
ใช่
ค่ะ
ว่าท่าทางจะหนาวมาก
นะ
แต่เขาเมื่อสัก2 ปีที่แล้วหรือเปล่าคะที่เป็นภูเขาไฟ
มีภูเขาไฟนะจน
อืม
ระเบิดใช่
เครื่องบินบินขึ้นไม่ได้นะครับ
อืม
นะคะค่ะ
ที่กระทบไปทั้งยุโรปเลยนะเฮ้ยแต่เมืองสวยประเทศสวยมากเลยนะฮะธรรมชาติ
นะทรัพยากรธรรมชาติก็ดี
ก็คือ 300,000กว่าคนนี้เรียกว่ามีพื้นที่เหลือเยอะ
แล้วก็มี ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือ300,000คนนี้ไอซ์แลนด์นี่ไม่มีคนจนเลยจะ
ไม่ฟัง
ใช่ถ้าดูสหประชาชาติสำรวจเนี่ยนะครับไอซ์แลนด์จะติด1
ว่าไปแล้ว ค่ะ
ใน 3ตลอดเวลาประเทศที่อยู่ดีมีความสุขจนมันมาเกิดในวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยคนถึงเริ่ม
อืม
ค่ะ
ฉุกคิดขึ้นมาว่า ไออัตราความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยส่วนหนึ่งมันของจริงส่วนหนึ่งมันของเก็งกำไร
ค่ะ
อืม
อืม
นะมันเกิดจากการเก็งกำไรธนาคารต่าง
แต่นั่นก็ทำให้ไอซ์แลนด์เนี่ยกลับมาหาเศรษฐกิจภาคการผลิต
ๆครับใช่
มากขึ้นนั่นก็คือจากการค่ะ
นะซึ่งตัวเองมีอยู่ดีเยอะมากนะครับมีของดีๆเยอะมาก
ใช่ใช่ ค่ะก็เลยกลับมาที่จะมีการ nationalize ของทรัพยากรธรรมชาตินะคะไม่ปล่อยให้นี่คุณรสนาจะชอบอะสิ
ของ ครับ ครับ ครับ
วิตาย
โอ้ดูรถ
คุณพาดพิงนะคะ
ดูรถแบบว่าไม่ติดเลยนะฮะ
พาดพิง
นะฮะเมืองสบาย
อย่างนั้นแบบว่า
คุณว่ารถไม่ติดเหรอคะดิฉันยังมองไม่เห็นคนเลย
มองไม่เห็นคน
แล้วว่า300,000กว่าคนก็มากระจุกกันอยู่ที่เมืองหลวงส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะ
กระจายไปที่อื่นน้อยนะครับ
ขนาดของประเทศนี่จะประมาณสักเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับในประเทศไทยที่เห็นง่ายๆอย่างเงี้ย
ทีนี้ค่ะ
ผมว่าน่าจะ
ภาคอะไรสักภาคหนึ่งของไทยได้ไหม
ผมว่าภาคตะวันออกเกือบหมดน่าจะเกือบหมดนะภาคตะวันออก
อืม
ทีนี้กลับมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยบ้างอาจารย์ปิยบุตรเป็นไปได้ไหมที่เราจะสมมติว่าเรื่องการยกร่างรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยเราจะใช้โมเดลแบบไอซ์แลนด์ได้ไหมคะก็คือว่าไม่ต้องกำหนดคุณสมบัติของสส
ครับ ครับ อืม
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 รว่าคุณต้องจบนู่นจบนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญสาขานู้นนั้นนี้
ครับ ครับ คือของผมเห็นอย่างนี้นะฮะกรณีไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับเขายกร่างออกมาจนเสร็จทั้งฉบับ100 กว่ามาตราเอาไปประชามติแน่นอน25คนที่เข้ามาเขาเขียนมาตรา1มาตรา2แบบพวกนักกฎหมายมันเขียนไม่เป็นหรอก
ค่ะ
ครับ
แต่มันมีไอเดียออกมา
อืม
แน่นอนมันต้องมีทีมเทคนิคอีก
อืม
อืม
ทีมหนึ่งที่คอยเขียนมาตราให้
ค่ะ
อืม
นะอย่างน้อย25คนนี้เป็นใครก็ได้แต่ทีมงานเบื้องหลังเขาจะต้องมีคนที่เป็นนักกฎหมายคอย
อืม
อืม
เขีย
ให้ถูกต้อง
ค่ะ
นให้ตามแบบฟอร์มต่างๆนะครับ
อืม
ค่ะ
นะก็25คนเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าพอคุณเอาคนหลากหลายมาแต่สำคัญอีกอันนึงคือมันสังคมนั้นมันต้องเป็นวัฒนธรรมประชาธิปไตยพอสมควรนะ
อืม
ค่ะ
อืม
คือโอ้โหร้อยพ่อพันแม่มานั่งเถียงกัน25คน นะฮะทุกแนว
มีการยอมรับกันได้
นะฮะ
อืม
ค่ะ
ว่าคนนี้ยอมอย่างนี้อีกคนนึงไม่ยอมนะฮะ
อืมอืมซึ่งสำหรับ ของไทยสำหรับอาจารย์ปิยบุตรคิดว่ามันน่าจะยากใช่ไหม
ณวันนี้ผมว่ายังยากอยู่เพราะคือความขัดแย้งชุดนี้มันยังไม่จบ
อืม
แล้วคนไทยจะไม่ค่อยเชื่อเนาะไม่ค่อยเชื่อคนธรรมดาคือ
นะ
อืม
ใช่
ถ้าไม่มีดีกรีไม่มีความชอบธรรมไม่มีต้นทุนทางสังคมเศรษฐกิจการศึกษาเนี่ยก็ไม่มี
ใช่ ใช่ ค่ะค่ะ
แบบไม่มีใครเชื่อน้ำหน้าพูด
ฮะใช่ใช่
อืม
ง่ายๆนะคะ
ครับ ไอซ์แลนด์กำลังพยายามบอกว่าการออกแบบระบบการเมืองเนี่ยบางที มันควรต้องพ้นไปจากพวก elite บ้าง
ค่ะ
ไม่ใช่มีแต่พวก elite เป็นคนกำหนดระบบการเมืองตลอดเวลา
อืม
นะ
ค่ะทีนี้อาจารย์ปิยบุตรบอกว่านอกจากจะพูดเรื่องการเมืองแล้วเนี่ยจะพาไปดู
ฮะ
museum ด้วย
ใช่นะฮะ
อ่
ค่ะ
ลองไปดู museum อันหนึ่ง
า
อืม
ที่ปารีสนะครับอันนี้สวยงามมากตอนผมอยู่
เอาเดี๋ยวนี้เรากระโดดจากไอซ์แลนด์ไปปารีสเร็วมาก
ที่ปารีสอ้าวถึงเลยแน่เริ่มเลย
พอดีตอนอยู่ที่ฝรั่งเศสนะถ้าอาจารย์เฟย์มาอาจารย์เฟย์เคยไปอันนี้บ่อยๆ
อ๋อ
ค่ะ
มันชื่อ Musée Quai Branly นะครับ
อืม
เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับ มนุษยวิทยานะครับ
ค่ะ
อืม
คือประธานาธิบดีฝรั่งเศสทุกคนเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้วว่าก่อนจะพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
เขาจะต้องสร้าง museum ของตัวขึ้นมาอันหนึ่งอ่ะไม่ใช่ของตัวเองนะฮะแต่หมายถึงว่าเป็นเกียรติประวัติในสมัยของเขา
อืม แต่ ในชื่อของเกียรติประวัติในสมัย
ค่ะ
อันนี้คือชาร์คชีคัก
กลายเป็นเรื่องจำเป็น
อืม
กำลังคิดว่าถ้าของไทยจะสร้างอะไร
โอ้ยอย่าคิดกลัว
นะ
<laughs> ดูต่อดีกว่า
ชาร์คชีคักเนี่ยตัดสินใจสร้างนี้เพราะเขาเป็นคนชอบเรื่องมนุษยวิทยามาก
อนุสาวรีย์
ค่ะ
อืม
นะฮะ ตอนนี้นะครับพิพิธภัณฑ์อันนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ริมแม่น้ำแซนนะครับเกนี่แปลว่าถนนริมชา
อืมใช่
ยแม่น้ำเนี่ยนะครับชายฝั่งแม่น้ำเนี่ยนะครับ ตอนนี้กำลังมีที่เอ็กซ์โปอันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเอ็กซ์โปเรื่องทรงผม
อู้
นะ
โดยตรงเหรอคะ
ฮะมีแต่ทรงผมหมดเลยนะครับนี่คือฝ่ายวัฒนธรรมที่เป็นคนจัด
น่าสนใจ curator ที่แล้วเขาเอามาทุกอย่างนะฮะว่าตั้งแต่งานประติมากรรมงานจิตรกรรมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับทรงผม
นะครับ ครับ ครับ เอ็กซ์โปนี้นะครับทำอยู่3ทีมหลักๆนะครับทีมแรกเนี่ยคือทรงผมในฐานะ เรื่องที่เป็นการตกแต่งความสวยงามนะฮะ
อืม
ค่ะ
อีกทีมหนึ่งเนี่ยนะครับคือทรงผมในฐานะการสูญเสียการพ่ายแพ้
อืม
นะฮะต้องตัดผมเวลาแพ้นะครับหรือว่า
อืม
ค่ะ
เสียชีวิตบางคนก็เก็บทรงผมของตัวเองเอาไว้นะครับทีมที่3เนี่ยคือทรงผมเนี่ยครับในฐานะสัญลักษณ์ของอำนาจ
อืม อืม อืม
คือในสมัยโบราณเนี่ยนะครับชนเผ่าโบราณเขาจะมีทรงผมของผู้ปกครองก็ทรงหนึ่ง
อืม อืม
นะฮะชนชั้นอีกชนชั้นหนึ่งก็อีกทรงหนึ่งนะครับนี่น่าสนใจเริ่มเมื่อกันยานะครับแล้วก็จะไปจบตอนมิถุนาปีหน้านะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ได้มีโอกาสไปปารีสก็ลองแวะไปดูพิพิธภัณฑ์อันนี้นะ
ค่ะ
ผ่าน
ครับ
ค่ะ
ง่ายมากเลยค่ะ
<laughs> หรือว่าระหว่างนี้ดูใน YouTube ไปก่อนเหมือนผมเนี่ยยังไม่ได้ไปนั่งดูใน
ไปเซเว่นเหรอคะ
YouTube ทุกครั้งว่ามันมีพิพิธภัณฑ์อะไรสวยงามในทรงผม
แต่น่า
นะครับ
ค่ะ
สนใจที่เขาเลือกผมนะฮะมาเพราะผมมันเป็นถือว่าเป็นอำนาจอย่างหนึ่งว่าการทำผม
นะฮะ ฮะ
big hair หรือว่าการทำการปลงผมเวลาบวชก็ตามมันก็คือแสดงถึงสัญญาต่างๆหรืออำนาจต่างๆ
ครับ ครับ
ไม่
ด้วยนะฮะ
เนี่ยนะ
แล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าเรื่องผมเป็นเรื่องเล็กน้อยอะค่ะ
อันนี้ของศาสนา
อืม
นะครับ
แต่ว่า
อันนี้คือโดนกล้อนพวกนาซีเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม มีหลายแบบเหลือเกิน
อันนี้ญี่ปุ่นคนเมื่อกี้น่าสนใจเหมือนกัน
นะคะ
โอ้โหโดนกล้อนนาซีนี่สยองมากนะคะเมื่อกี้
ถ้าของในบริบทของไทยจีนก็คงจำกันได้ว่าเรามีการตัดเปีย
ใช่
อืม
ในยุคหนึ่ง
ของแมนจูใช่ไหม
อืม
ใช่
ค่ะ
นะคะนี่ก็เกี่ยวข้องกับทรงผมกับความพ่ายแพ้เหมือนกัน
ของแมนจู ครับ
อืม
ถ้าเกิดเรียน
นี่ฮะนี่อันนี้กำลังวันนี้
ค่ะ
การทำ civilization ในการเปลี่ยนทรงผมอย่างญี่ปุ่นที่ตัดจงมาแก่แล้วก็เป็นทรงผมแบบตะวันตกหรือไทยที่ให้
นะครับ
ค่ะ
เลิกไว้มหาดไทยเป็นทรงแบบตะวันตกก็คงเช่นเดียวกันนะ
อืม
ถ้าเกิดเรียนเรื่องการละครมาบ้างเนี่ยนะคะจะทราบว่าทรงผมเนี่ยมีอิทธิพลมากนั่นก็คือว่าเขาบอกเลยว่าผมเนี่ยกำหนด character ของคน
อืม
การที่เราไว้ผมทรงต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนความรู้สึกไปถึงข้างใน บางทีคนไม่เชื่อแต่ไม่เชื่อลองถามโอป้าปิยบุตรดูค่ะว่า
วันนี้เป็น
วันนี้เลย
ทรงผม
โอปป้า
มาในทรง
วันนี้รู้สึก
เกาหลี
ผมใหม่
เป็นยังไงบ้างคะ
เลยทรงผมนี้
วันนี้ต้องขอบคุณพี่อาจเป็นคนบอกช่างไว้นะครับว่าทรงนี้
ว่า
ผมว่าคิดทรงไม่ออก
เดี๋ยวหนหน้าเราผมให้คุณคำผกาทำทรง big hair ไหมฮะเผื่อจะเปลี่ยนบุคลิกอะไรมาบ้างได้
หรือแอฟโรไหม
แอฟโร
แอฟโร
อะไรอย่างนี้นะคะ
ที่คุณอยากเปลี่ยนให้ดิฉันเป็นอะไรนะคะ
เป็นแบบคุณหญิงคุณนายอย่างเงี้ยฮะเผื่อ
นะครับ
ทีนี้เนี่ยกลับไปที่ไอซ์ตอนนี้แข่งงงแล้วว่าเราจะอยู่
งงว่า
เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งยังมินอยู่ในฝรั่งเศสอยู่ช่วงนี้เอาแบบเบาๆนะฮะ
ฝรั่งเศสหรือว่าอยู่ไหนคะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ของฝรั่งเศส อีกอันหนึ่งนะครับคือ ฝรั่งเศสเนี่ยตอนนี้อย่างที่ทราบกันที่ผมเคยมาออกครั้งที่แล้วว่ารัฐบาลฝรั่งเศสเปลี่ยนเป็นฝ่ายซ้ายละทั้งตัว
ครับ
ค่ะ
ประธานาธิบดีทั้งตัวนายกรัฐมนตรีเป็นฝ่ายซ้าย
อืม
ดูมีอนาคตนะเนี่ยยุโรปไอ
พรรคสังคมนิยมมา
อืม
ซ์แลนด์ก็เป็นของฝ่ายซ้ายแล้วฝรั่งเศสก็อยู่กับฝ่ายซ้ายแล้วเก็บภาษีคนรวย 75% แล้วเป็นยังไง
นะฮะ ใช่เพิ่งเก็บภาษี 75% ไป
ค่ะ
ทีนี้รัฐมนตรีคนนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ประจำครม.เลย
อืมซุปตา
เขาชื่อว่าอาร์โนมงทบุกนะครับอาร์
อืม
ค่ะ
โนมงทบุกนี่ภรรยาเขาเนี่ยนะครับเขาเนี่ยฮะตามรูปเนี่ยนะครับภรรยาเขาเป็นนักข่าวผิวสีด้วยนะครับนักข่าวผิวสีชื่อ
อืมค่ะ
เป็นนักข่าวผิวสีนะครับอาร์โนมงทบุกนี่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงที่ชื่อน่ารักมากเลยนะครับแปลเป็นภาษาไทยได้ว่ากระทรวงกระตุ้นการผลิต
ค่ะ
นี่รัฐมนตรีเหรอคะ
นี่เป็นรัฐมนตรีนะฮะ
กิ๊บเก๋อะไรขนาดนี้
นามสกุลอ่านไทยยาก
เป็นรัฐมนตรีก็เป็นกระทรวงกระตุ้นการผลิตคือฝรั่งเศสเนี่ยนะครับมันจะไม่มีกระทรวงถาวรตายตัว
ค่ะ
อืม
เปลี่ยนรัฐบาลมาใหม่ปุ๊บเซตกระทรวงใหม่หมด
ค่ะ
โอ้
พอดีรัฐบาลชุดนี้ตั้งใจจะกระตุ้นการผลิตภายในประเทศก็เลยตั้งกระทรวงใหม่ขึ้นมากระทรวงการกระตุ้นการผลิต
เดี๋ยวกดผมถามนิดนึงข้าราชการแต่ละกระทรวงเขาจะทำยังไงกันฮะ
ก็คือเขาโยกเลยอัตโนมัติเลย
ย้ายยกเอออืม
ไม่มีใครว่าอยู่สังกัดอันไหนแน่นอนมันจะมีกระทรวงท
ค่ะ
อืม
ี่ตายตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยครับอาโนมงทบุกเขา ไปขึ้นปกนิตยสารเลอปาริเซียงซึ่งออกเมื่อศุกร์ที่แล้วนะครับคนก็ฮือฮาตื่นเต้นมากคือยอมเอาตัวเองไปเป็นนายแบบ
ค่ะ
อืม
เพื่อรณรงค์ว่าให้คนฝรั่งเศสช่วยหันมาใช้สินค้า Made in France ให้หมด
อืม
นะครับสังเกตจากเสื้อเขาเนี่ยเสื้อกาลาสี
ครับ
ค่ะ
นะเสื้อยอดฮิตของฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เขาถือผลิตภัณฑ์เครื่องปั่นมูลิเน็กซ์
อืมเซนเจนะ
นะฮะแล้วเมื่อกี้ก็มีเก้าอี้ของฝรั่งเศสนะครับแล้วเขาบอกว่าต่อไปนะครับหลังจากไปสำรวจมาแล้วเนี่ย
ไม่อยากจะหิ้วกระเป๋าหลุย
นี่เขาพยายามจะตีชนชั้นกลางด้วยไม่
อ๋อ
ค่ะค่ะ
พยายามขึ้นไปนะครับเนี่ยฮะใช้เครื่องมูลิเน็กซ์นาฬิกาก็ฝรั่งเศสหมดเลย
น่ารักเนอะ
อืม
นะครับ เขาบอกว่า1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทีมงานเขาไปสำรวจ ลองสิจะซื้อของแต่ Made in France 1อาทิตย์เนี่ยเขาบอกยากมากเพราะดูไม่ออกกันไหนของเรา
อืม
ด้วยเหตุนี้เองเขาจะ รณรงค์ว่าต่อเป็นรัฐบาลจะไปแปะฉลากให้หมด
อ
อืม
ค่ะ
ืม
เหมือนตอนนี้ของมันมีของเพื่อสุขภาพจะติดฉลากไบโอ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะนี่จะบอกจะติดฉลาก
อืม
Made in France ก็ให้คนฝรั่งเศสช่วยกันซื้อผมว่ามันส่งผลในทางจิตวิทยาเหมือนกันเวลาคนตั้งใจจะไปซื้อของนะเช่นของมันหน้าตาเหมือนกันอุ้ย
ค่ะ
Made in France ฉันซื้อของฝรั่งเศส
เขาเลียนแบบไทยหรือเปล่าครับนั่นน่ะ
<laughs> แต่นี่ผมว่ามันเก๋คือเอารัฐมนตรีมาทำให้มันเป็น casual ง่ายๆเนี่ยนะน่าสนใจนะ
ค่ะ
นะคะก็ไม่ก็ แขกจะพูดอะไรแขกจะบอกว่ารัฐมนตรีบ้านเราก็
คือทีนี้ผมเห็นคือของเราเนี่ยรัฐมนตรีบ้านเรานายกรัฐมนตรีต่างๆเวลาขึ้นป้ายแผ่นใหญ่ๆบนทางด่วนผมว่ามันเชยไปหน่อยคือมันต้องอย่างเนี้ย
ทำบ้างเหมือนกันค่ะ ค่ะ อ่ะเห็นไหม message คุณไง
อ่าอ่า พอครับ
message คุณไง
รวบตึง
พูดอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นก็ไม่ต้องลากยาวมาขนาดนี้
นะฮะ
นะคะก็ขอบคุณอาจารย์ปิยบุตรมากที่มาร่วมให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องยุโรปเดี๋ยวอีก 2 อาทิตย์นะคะก็จะได้เจอกับอาจารย์ปิยบุตรอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ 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 ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับ